แม่ผอ.กำลังส่งส่งทางเขาเรียกว่าส่งทางนะคะ มิกี่จังไม่ต้องร้องไห้ มิกี่จังไม่ต้องร้องไห้ ทุกคนไม่ต้องร้องไห้ ทุกคนไปฝึกงานมีรายได้ นะคะส้มปะน้อยเชียกี้เวีย มิกี่จัง มิ้น แล้วก็โฟกัส เอ่ออ้อย แม่จำไม่ได้คนเดียว นะคะ เอ่อต้นหอมใช่ต้นหอมเนี่ย จะไปไมล์เขาหลักพังงาใช่ไหมคะ
ใช่
ครูกีกี้บอกว่าจะไม่กลับมาแล้วหนูจะไปเอาผัวฝรั่ง ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้โชคดีนะคะเนี่ยแม่คิดถึงนะเนี่ยต้องบอกว่าเชียกี้กับเวียเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้หน่อยยืนอยู่ตรงนี้หน่อยจะได้กอดจะได้กอดสองคนนี้อุ่นๆเนี่ยค่ะเนี่ยสองคนนี้อุ่นๆเนี่ยนะคะกอดให้รัศมีแผ่ออกไป เอ่อ กี่คนนะ มีกี่จังลูก สิบคนจะไปที่ไมล์เขาหลักพังงาแล้วเดินทางเดินทางสองต่อด้วยเครื่องบินนะคะบินไปลงที่ดอนเมืองแล้วบินต่อไปที่ภูเก็ต ใช่ไหมคะคืนนี้สี่ทุ่มจะถึงไมล์เขาหลักพังงาไปฝึกงานที่นู่นเลยทีเดียว เนี่ยคนสวยๆโฟกัสไม่ต้องร้องไห้ลูกไม่ต้องร้องไห้อ้อยไม่ต้องร้องไห้เออ ต้นหอมมิ้น ไม่ต้องร้องไห้มิกี่จังร้องไห้ไหม โอ้ร้องจะตาแห้งแล้วนะคะนี่คือคือการฝึกงานแล้วก็ทำงานให้ดีที่สุดเหมือนที่คุณครูสอนวันนี้มีคุณครูสองคนไปส่งถึงไมล์เขาหลักพังงานะคะลูกนี่คือการเดินทางไกลนี่คือการเดินทางไกลที่สุดแม่มาส่งทางแม่มาส่งทางนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณค่ะหรือยังลูกขอให้ทุกคนโชคดีนะคะโชคดีหาเงินได้เยอะๆเยอะๆเยอะๆและเยอะๆนะคะ แล้วก็เอาประสบการณ์การฝึกงานมาใช้แล้วก็ เพื่อที่จะประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ